บ่ ได้เสียงรถไถ สบายดีพี่น้องปล่องปลายเบิดสุขุสุคน เบิดสมองสุบอดเนาะ อันนี้เสียงว่ากๆว่ากๆนี่ก็พามาเลาะพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งดินไฮ่ดินนาเนาะ
สบายดีพ่อน้อง เบิดสุขุสุคน
สบายดีพ่อน้องใช่ปะ โอ้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อน้องว่าซั่น เพิ่นย่านเขาว่า
อยากจะบอกก่อน
เอ้า เฮามาเฮาคือบ่เห็นว่าไม้ติ้วสองลำนี่บ่ นี่ นี่ หรือเขาตัดใหม่ๆบ่นี่ หรือมันหักลงบ่
หักลง
งามเนาะ คักอีหลีว่ะ กำลังสิไปเบิ่งนี่ เขาเจ้าพี่น้องเอ้ย จ้างอันลูงกับอ้ายนะ เพิ่นมาตัดเสาให้ เสาไม้แดง ในนาเฮานี่แหละ นาเฮาว่าซั่น นาเฮาได้ เฮามีที่ดินละ 3 เฮกตาร์เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าลืมเด้อว่าข้อยกับเจ้ามีที่ดินละ 3 เฮกตาร์เด้ คันปันกันคนครึ่งข้อยกับเจ้าก็ 3 เฮกตาร์ก็ 18 ไฮ่ 18 ไร่เนาะ สองคนน่ะมีที่ดินอยู่ 18 ไร่ ปันกันคนละ 9 ไร่นะ
แม่งอันนั้นนะ
ใช่ แมงไม้เข้าตานางว่าซั่น ไปพี่น้องไปเบิ่ง <coughs> กำลังว่าฮอดเท่าใดก็คนละ 9 ไร่ เปลี่ยนเรื่องพี่น้องกันบัดนี้ ไปเบิ่งบ่อนให้เขาเจ้าตัดเสาให้ เสาไม้แดงสิไปเฮ็ดบ่อนกระเทิบมุงรถนั่นแหละเนาะ นี่หมากอันนี้เจ้าเคยกินอยู่บ่นี่ นี่หมากคอม ผลไม้ป่า
มีแต่ไปยิงปังโคก
เฮ้ย แม่นหมากคอมหรือหมากอิหยังวะ คอม
คอม
ยังบ่มา คือจอดรถอยู่ไกลแท้ หาทางบ่ แปลงทางก่อนบ่ และสิเอาเสาไม้แดง เหม็นเหนียวไปวะ กระดอกกระเดี้ยแท้ นี่ เสาไม้แดงนี่พี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง ใช่
นี่ เออ จะเอากุกนี่ มันบ่ขุด
คือจอดไว้ไกลแท้รถน่ะ บ่
คือว่าเขาเข้ามา รถไถห้อยเข้ามานะ รถไถเข้ามานะ ลงเลย ลงนี่บ่
ครับ เตรียมรถ จักรเราใหญ่ จนสิขาดเลย เออ คักแล้ว คักแล้ว คิดแต่มันสิฟาดลงห้วยพุ้น เซียนเนาะ เซียนตัดไม้ แก่นคักเนาะ
โอ้ย ไม้แดงนี่
แก่นคัก
เออ ได้อยู่ นี่ราคานี่มันเป็น ตัวนี้มันสิเป็นสองแบบนู่น ราคานี่ขึ้นได้อยู่
อะไรบัดไอ้ วางลงมาบัดคือขดลงอย่างนี้เนาะ
ฮะ เจ้าว่ามักตัวขด <laughs> ตัวเคยเลือกไอ้ตัวมันชื่อว่าบ่มัก คักเลย
เฮ็ดพื้นนี่ เศษมันก็ได้
ได้ ก็มันงามคนละสไตล์ งามคนละสไตล์
แทกเบิ่งดู
มัก
มักกะพูด
พูด
แล้วมันก็คือแล้วบ่บอกแต่เวลามา เปลี่ยนกันก็ได้
เออ หั่นละ วางหั่นละ เออ เออ
ตอนนี้เขาบอกสิได้
มันใหญ่ก็บ่มักใหญ่ก็ให้ เปลี่ยนความอยู่นี่เลย โอ้ย ผิดแล้ว ฉันโพดแล้ว ฉันตัดไม้ฉัน
ไม้อยู่แล้ว
แม่นตัวนี้บ่ นี่บ่ ที่ใด
ฮะ
ที่
พันยังตัวนี้
ตัวนี้ได
พันกี่นี่บ่
เออ
มันก็ลงนี่นั่นจะได้ใหญ่ มันก็แม่นตัวนี้นะ มันก็ลงลุ่มแล้ว เจ้าจะได้ใหญ่
เอาแทงวิ่งว่าชาทุกคน
แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังสิเอาไม้ขึ้นรถ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ตัดก็ตัดไม้ในนาเจ้าของนี่แหละ บ่มีผู้ใดมาฮ้ายมาว่าเนาะ
ว่านาเฮามันเสียภาษีบ่แฮง
บ่มีผู้ใดมาจับดอกพี่น้องเอ้ย นาเฮาเสียภาษีแต่ละปี
คือเฮามีสิทธิ์ เฮามีสิทธิ์ครอบครองดินไฮ่ดินนาตัวเอง
เฮามีสิทธิ์ครอบครอง เพราะเฮามีใบตารงตาดินเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มันเป็นที่ดินของเฮา ใบหยังก็ภาษาไทยเอิ้นใบหยังก็
ใบตาดิน
ใบตาดินนะ เฮามีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดเบิดแล้ว แทกวัดเรียบร้อย
เสียภาษีให้รัฐให้หลวงแต่ละปีแต่ละปีนะ ปีละ 3-4 แสน
สิเป็นปีละ 400,000
สิเป็นปีละ 400,000 กว่าบาท
ปีเสียปีละ 300,000
แต่ก็ยังมีคนมาลักเอาไม้เฮาเสยได้ แบบว่าผู้เจ้าบ่ได้ออกมานะ เขามาลักเอาบาดนี้ โอเค เพิ่นกำลังถอยรถสะแลวออกมา เข้ามา
รถสะแลว อะไรคือรถสะแลว
นี่เด้สะแลวแล้วนี่ ว่าระวังนะ มันงัดกับต้นนั่น
กกข้อนี่ก็เกิดไปมั่วเนาะ นึกว่าหามสามคนน่ะบ่ขึ้นบ่
นี่ย่อขึ้นแค่นี้
ตูดขึ้นเลยเนาะ
คือเป็นยู เอาข้าวก่อน ขึ้นมาจะกิน นี่มาตั้งนี่ ยก
โอ้ หนักหลายเติบบ่
ถอย ย่อคนอยู่ขึ้นนู่นน่ะ
<laughs>
เอาใส่ เอาทางหน้านู่น ย่อตูด ตูดไปน่ะ ย่อขึ้นสูงก็ตูดไปเลย เอาไว้ มา ย่อ เอาไว้ยังผ่าครับ แล้วผ่า
นั่นบ่เฮ้ย
โย่ เบาแล้ว
ไปบ่ ผ่าก็หัก
วัดยังหันเขาหลุดอยู่ อยู่ไว้พอก่อน เขาหลุด
เออ
เป่ามันก่อนเนาะ เอ๊ะ กิ่งมันนี่ เสานี่ขึ้นมานี่
ได้เขียงบ่พี่น้อง ซำสิใส่เขียงบาดนี้ บ่อึด ให้เขาเจ้าตัดให้ หนักอยู่บ่ล่อน
แล้วมาถามเงิน
เออ มันถามเงิน ลิ้นมันย่อย มันถามเงินเรา
บอกว่าติดคำไปน้ำเนี่ย ที่ข้ามาทำ
ตัดหน่อย แม่ ดีเนาะ หาหนาวน้อยมาให้อยู่
เป็นยังไง
หนึ่งสองสาม
บ้านเคยก็เฮ็ดอยู่
เอา บ้านเฮาเคยเฮ็ดอยู่
โอ้ย นึกว่ารถเหลือง
งานเดียวเลย ยาวโหดเลย
ถ้ามันบ่ขึ้นกูยากก็กันหั่น นั่นคือบัดจริง
<laughs>
ไปบ่แห้ง ไปจะบ่แห้งบ่ได้ใส่ดอก
อยู่บ้านนึง
บ้านอะไรมันเกะกะ
การหนาวบ้านนี่โอเคแล้ว
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังเหลืออีกสอง เพิ่นสิมาสองเที่ยวเพิ่นสิแล้ว เสียดายตัดถิ่มซื่อๆนี่นะ เนาะ เป็นหยังก็ได้แต่ว่าให้เขาเจ้าคนที่มาตัดแหละ มาฮอดแล้วพี่น้อง ค่ะก็มาฮอดเฮือนเนาะ
คันว่าปะแล้วปะอยู่พี่
เครื่องแท้ลุง เออ กะเดียววัน กะเดียวรถไถนอกกลางทางค่ะดอก
แต่ว่าน้ำเย็นใหม่ลุงนะ
จอกนำเด้อ
จอกบ่
เวลาขึ้นละยากบ่ <laughs> ฮ่มเย็นดีเนาะหว่างนั้น
ลาพาจากพี่น้องเลยเนาะ
อำลาพาจากเนาะพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาชมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี